ครับ open box เลยครับ FC ครับมาแล้วครับปืนลูกซอง 12 เกจนะครับ 5 นัด pump action Hatsan Escort ครับนี่ ครับ ร้านปืนมอฮะกิมีเอามาให้เมื่อวานนี้ ใครมานี่ได้กระบอกนี้ไปเลยครับพี่ปืนไม้ใกล้เลยพี่ โดสีเขียวเดี๋ยวซับ ฟ้าบ เข้ากับทีมงานมาก
เดี๋ยวดิ อย่ารีบขยับนะครับกล้อง iPhone มันโฟกัสกระจอก บอกแล้วให้ใช้ Android
โอ้โห Android พี่กระจอกกับผมอีกเฮ้ยโดนคุณโดนสูงๆด่าพี่ ปืนทำงานได้ปกติเรียบร้อยยิงขึ้นฟ้า ดูฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้ สวย มีด้ามมาให้2ด้ามครับด้ามโจรสลัดกับ ด้ามแบบนี้ครับ พิสอะไรนะ pistol grip
พานท้ายแบบ pistol grip
โอเค
มีด้ามจับแบบ pistol grip ก็คือด้ามจับแบบปืนพกนั่นแหละ
นี่ยืดหดได้ คือใครได้ไปนี่คุ้มมาก มูลค่า 27,000 บาท เมื่อกี้ มี FC ถามว่าใครได้สิทธิ์ได้ปืนบ้าง ทุกคนได้สิทธิ์หมดเลยถ้าคุณได้1 ถึง 3ในทุกรายการมีสิทธิ์จับสมมติว่าคุณได้รายการนั้น1กับ2คุณก็ได้2สิทธิ์
ก็เท่ากับว่า8รายการเนี่ยรายการละ3สิทธิ์
ใช่
8 3 24 24สิทธิ์
24สิทธิ์24คนเนี้ยใครคนนึงต้องได้ลูกซองไปแน่ๆ แล้วก็ทุกรายการเราแจกเหรียญ ใครไม่ได้ถ้วยก็ได้เหรียญ
แล้วถ้าเป็นผมเนี่ยผมลงหลายรายการแล้วผมได้ที่1เกือบทุกรายการเลยผมได้หลายสิทธิ์ไหม
คุณก็ได้ 8สิทธิ์
โอเค
แล้วก็หางบัตรทุกใบหางบัตรทุกใบนะ มีสิทธิ์รับทองคำ1สลึงทองคำ
ใช่จริงเพราะถ้าผมลงนี่ผมก็จะได้สิทธิ์นั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้ลงไง
สิทธิ์ไหนสิทธิ์ทองคำเหรอ
เอ้ยไม่สิทธิ์รับปืนเนี่ยแต่ผมไม่ได้ลงอะผมเป็นกรรมการไง
เฮ้ยลงไม่ได้พี่ลงไม่ได้ลงไม่ได้เอาละครับ FC ปืนมาแล้วอย่าลืมโทรมาลงสิทธิ์กัน สิทธิ์อะไรวะเลือกตั้งเหรอไม่ใช่ดิ
เฮียพาดพิงอีกแล้ว
ก็เลือกตั้งไง14ต้องไปเลือกนะ
พรรคไหน
ฮะพักผ่อนหย่อนใจ พักอะไรไม่ใช่พักเออลุง ไปดีกว่า